สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมโอ King of Truck นะครับ วันนี้มาถ่ายรถของ รถจันทร์แก้วนะครับผม บายนายนายเป้นะครับ พอดีมาวันนั้นมาขายขายหวอให้พี่เขานะครับ เจอรถพี่เขาสวยนะครับผมเลยขอ ขอพี่เขามาถ่ายตามมาถ่ายอีกนะครับผม นี่นะครับ โอ้ เอส ที Trailer นะครับ สีสวยๆครับ หน้าเดิมก็หล่อได้นะครับผม มาตรฐานสามหกนะครับ ปอดไลท์ ห้าชั้นนะครับ เออหวอหวอบนหัวนี่หวอแท้นะครับผมพี่ก็ซื้อจากผมไปตัวหนึ่งนะครับของเดิมพี่ก็มีอยู่แล้วเพียบเลยเขาซื้อผมอีก ครับ กระบะพื้นมีเนียมขาวนะครับแล้วก็ไล่สี เอ็นลายนะครับเอ็นลายใส่ สวยครับคันนี้ ยิ่งตอนคืนพี่ก็เปิดไฟเอ่อ พี่ก็ติดไฟเป็นสีเขียวทั้งคันนะครับ อย่างหล่อเลยนะครับ แต่มีโอกาสว่างจะ ว่างจะหาโอกาสมาถ่ายรูปเขารูปพี่เขารถตอนคืนนะครับ มาวอร์มดูก่อนครับหนึ่งรอบ วันนี้มาถ่ายรูปโดยตรงเลยนะครับ เนี่ยบางฝุ่นตะลูก ทรงสไตล์ของนครปฐมนะครับ นี่ ไซเรนฝั่งละสองนะครับสปอตไลท์หนึ่ง ให้ดูสีฝาท้ายนะครับ ไทยสไตล์ครับเนี่ย กระทะชุบหมดนะครับ ทั้งคัน นี่ครับมีแรปสีชมพูไว้ข้างล่างนะครับผมเพื่อให้มันดู โดดเด่นขึ้นนะครับ ท่อออกสี่ฝั่งนะครับผมออก ออกท้ายสองฝั่งหม้อก๋วยเตี๋ยวใบหนึ่งนะครับแล้วฝั่งนู้นน่าจะเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยว หกใบหรือเจ็ดใบเดี๋ยวได้ไปดูนะครับ บางฝุ่นวัยรุ่นครับมันต้องเมตรสี่ หม้อฝั่งนี้เจ็ดใบนะครับผม ให้ดูความเงางามนะครับรถพี่เขาเพิ่งน่าน่าจะออกมาเมื่อไม่นานนี้นะครับ นี่กันชนตียื่นแล้วรอ ชุดข้างโครเมียมย้ำหมด ครบนะครับผม ว่าโดยรวมแล้วจัดเต็มนะครับคันนี้ full option ครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวของมันต้องมีครับ เก็บตัวลูก paint เป็นลายการ์ตูนเรื่องไหนสักเรื่องนะครับไม่แน่ใจ ไม่เคยดูเหมือนกัน เอ่อ เดี๋ยวไปถ่ายฝั่งนู้นให้ดูกันนะครับผมเดี๋ยวรอพี่เขาขยับเดินหน้าก่อนนะครับ ตอนนี้แมคโครกำลังตักอยู่นะครับไม่ไม่กล้าเดินไปนะครับผมเดี๋ยวดินร่วงใส่ ถ้ามาดูฝั่งขวากันนะครับผมเป็นท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวเจ็ดใบนะครับ ชุดทรงข้างนะครับผมเสาสั้นเสายาวครับครบครับ สปริงสี่เมตร เออจะเต็มครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ กันชนโครเมียมตียื่นนะครับ จันแก้วนะครับผม ดูรายละเอียดงานของชุดแป๊บแป๊บกันชนนะครับผม เก็บงานมาเนียบครับ ไม่ต้องหาจิก้าก็หล่อได้นะครับผม ในพี่เขาคุมผ้าใบอยู่นะครับ โอเคก็ วันนี้มาถ่ายรูปนะครับผมเดี๋ยวตอนท้ายผมจะทิ้ง ทิ้งรูปให้ดูสัก หนึ่งอัลบั้มนะครับผมถ่ายคลิปนะครับนี่ก็ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมกดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกัน ผมจะได้มี กำลังใจออกมาถ่ายคลิปต่อไปนะครับผม ครับ